ทันคนมาไต่บ่ คนมาไต่เอา บ่เหลือบ่ จักฝูง จักหมู่ สวัสดีครับผมพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดครับผมมื้อนี้ เห็ดระโงกออก เห็ดปวกออกครับผม ออกทุกเห็ดนั่นแหละครับ ปีนี้ฝนดี สิพาไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังปั่นกันอยู่ <laughs> ปั่นเห็ดกันบ่ คือบ่ปาก <laughs> เขาเจ้าปั่นเห็ดกันเด้อครับผมพี่น้อง เพิ่นบ่ปาก เพิ่นย้านไปแย่งคือ <laughs> ได้หลายบ่ ได้หลายบ่ โอ้ย ป่าเป็นแป้นเลยครับผม แต่ว่าพี่น้องเพิ่นผู้ไต่เพิ่นสิได้หลายอยู่ หาฮอดแมงแคงนำบ่ เบิ่งโคกครับผมพี่น้อง โคกสนาม โอ้ เพิ่นกำลังกินข้าว
มีหมอย
ย่างมาอีก พออีกกลุ่มหนึ่งครับ
บ่ได้รู้แต่เพิ่นมาแต่ไส เขาเจ้ารู้กัน เขาเจ้าเลยขอซื้อกัน
แม่ แต่ตอนนั้น
คือสิคักแท้ ส้มแน่ครับ เต็มกะต่าได้ติ
เออ แม่นอยู่ เห็ดเผาะไป
เอาเบิ่งเห็ดเผาะ
ไม้กันเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะเพิ่นว่า
มีขนบ่
เห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนัง มันบ่มีขนเพิ่นว่า <laughs> เห็ดเผาะฝ้ายมันสิมีขน แม่นเด้อครับผม แนมเบิ่งนี่ นี่มันสิเป็นขนจังซี่ครับ <laughs> เพิ่นพาว่า เห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะหนัง โอ้ เพิ่นมาแต่เช้ากำลังกินข้าวกันครับผม เติมพลังก่อน เติมพลัง
กินข้าวกับแก้วไปแลกแล้ว
กองทัพเดินโดยท้อง ได้ก็จะเครื่องกะต่าแล้วครับผมเนี่ย เห็ดอันหยังนี่ เห็ด เอิ้นเห็ดหยัง เห็ดนางงัวบ่เนี่ย
หนังงัว อันนี้เห็ดหนังงัว
โอ้ ดอกน้อยๆจังซี่ จังซี่ มันมีหม่องกินอยู่ติ
อันใด
นี่
พ่อก็เก็บไปกันกินบ่ได้ก็ดึกลงถังขยะ
บ่แม่น มันไปว่าถังขยะเอาไปไว้ป่าเห็ด
แม่น
ป่าย่างเฮา
ถังขยะเขาไปเทใส่อันนั้น
ให้มันเกิดเนาะ ให้มันเป็นเสียเนาะ
เขาเกี่ยวงา
เห็ดเผาะ เห็ด
กัน
เบิ่งเด้อครับผมพี่น้อง
บอกหยัง
รถเพิ่นมาจอดห่มบก ผมเห็นเจ้าหนึ่งออกไปบางหัน เพิ่นว่าปัญหา คนบ่มีแล้ววะ นั่น ในดอกเห็ดระโงกมีแต่ดอกงามๆ ตุ่มๆ แหม แต่มันเครื่องกะต่าพุ่นน่ะ
เจ้ามาเก็บเห็ดบ่ คือเจ้าต้องมาไล่
มาถ่ายคลิป เห็นก็สิเอาคือกันนั่นล่ะวะ <laughs> คันได้ คันเห็นหลายก็เอา คันเห็นบ่หลายก็เอาให้คน อ๋อ พายเซ่เลย มาแต่ข้างใน หมานบ่ หนักหนักแห้งเลยบ่ปาก <laughs> เนี่ยเบิ่งเด้อครับผมพี่น้อง
พี่น้องเจ้าอยู่ในค่ายนี่สิเจ้ามาไล่สด
พุ่นบ่แม่นธรรมดาเด้อครับผมพี่น้องเอาหาเห็ด มันโคกใหญ่ครับผมโคกกว้างคนก็คนหลายอยู่แต่ว่าหันแตกกันไปคนละหม่อง เสี้ยนเห็ด เสี้ยนโคกบ่แม่นดอกเขาโคกบ่หลงครับผมเพิ่นเจ้าถิ่น เพิ่นฮู้จักหม่องหม่องใดเห็ดออกได้หลาย นี่เด้อครับผมเห็น เห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะฝ้าย คันนั้นเป็นไข่นะเราต้องผ่าเบิ่งบ่
บ่แล้ว
เอามันสิฮู้ว่ามันเป็นสี
เบิ่งตะไคร้มันก็รู้
โอ้ นี่เติมมาเสียน
เรื่องเจ้ายางมาหาเจ้าแต่ผ้า
แม่นบ่
แม่น
เมื่อเช้านี้เพิ่นเอาออกไปกระต้าหนึงแล้วดิ
ออกกระตาหนึ่ง
เห็นละโงกมันก็ขายแล้วดิ
เอามาเจ้ามาไต่เอาบ่
แม่น
เจ้าต้องมาเนี่ยหมดเยอะไหม
ออกไปว่างสี่
เนี่ยหมดเยอะเจ้าสิได้
มันสิมีคนบ่กลางคืนกลางคืนสิเห็นบ่
แม่น
เจ้ามีไฟบ่สปอตไลท์
ช่วงนี้มันเดือนหงาย
คนมาโยงขึ้นพอแล้วอีกคือเก่าเนี่ย
<laughs> แนวหาเห็ดขาย มันเป็นฤดูกาลเด้อครับผมพี่น้อง ฤดูกาลนี่ผู้ใดหาเก่งกับเฝ้าหาขายครับผม โลหนึงบ่แม่นสิ300-400อยู่บ่
ข่อยบ่ขายแพงคือหมู่
ขายเท่าใด
300
350เห็ดงู
แม่
เห็ดปัวพ่อบ่
เฮ็ดปัวก็250
เห็ดปัวคือถือกว่าเห็ดงู
เฮ็ดปัวมันพอมันหมู่ใหญ่
โอ้มันหมู่ใหญ่มัน <laughs> เห็ดปวกมันหมู่ใหญ่ก็ได้ถือก
เห็ดปวกมันบ่หายากกว่าเห็ดละโงก
แม่นอยู่ครับมันสิออกเป็นหมองเป็นหมองเนาะ โอ้มาไต่เด้อครับผมพี่น้องเพิ่นมาไต่ขาย เป็นธุรกิจอีกแบบหนึ่งครับผมหน้านี้มันเทศกาลหาเห็ด
ผู้เจ้าจะได้จังโลก
ปีนี้เห็ดหลายเด้อครับผมพี่น้อง เบิ่งเอา
ได้ซอยว่านนี่
อ่าวมันกว้างครับผมเนื้อที่โคก เนื้อที่ของโคกสนามบินน้ำพองนี่ครับผมมัน30,000กว่าไร่พุ่นเด้ครับผม เนี่ยเบิ่งแถบบ่เห็นกันเด้ครับ ออกเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด เห็ดงูออกเด้อครับผมพี่น้อง พี่น้องออกมาแต่หาเห็ดครับผมผู้คนเขาไปทางในครับ ลาดเบิ่งอยู่ในกระตา ลาดเบิ่งอยู่น้ำกระตาเข้าเจ้านี่ครับ กำลังมา โอ้ยหมานบ่หมานบ่ เบิ่งเนี่ยครับเบิ่งเนี่ย หมานไหม
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้ติ
ครับบ่ได้ครับ
ผู้หมานผู้บ่หมาน ข้างบนบ่ได้อีดี แสดงว่าทางในคนหลาย หมานไผหมานมันครับผมเห็ดอยู่ในโคก บางคนก็บ่ได้ครับผมบางคนก็ได้ <laughs> ได้บักหลายเลย เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนั้น นี่ครับผมเสี้ยนเพิ่นกินข้าวอยู่ เพิ่นได้พุทธเครื่องกระตาแล้ว กลางคืนเพิ่นมาไต่เด้อครับผมพี่น้องไต่แล้ววันนี้ บัดที่นี่เพิ่นก็เอาไปขายแล้ว เอาแม่นี่ยังใส่นึ่งเดืองนี่ <laughs> วันนี้เฮ็ดละโงก โอ้ยมาไต่ผมก็หลงป่าหั่นแหล้ว กลางคืน โคกมันแนมไปมันสิเป็นแบบนี้ครับผมลักษณะ มันบ่มีหม่องจิ บ่มีจุดให้จำครับผมมันต้องปักหมุดไว้อย่างเดียวคันซั่นหลงโคกหลงป่า
เอิ้นเจ้า
เฮ็ดละโงกบ่
บ่เขาบ่ได้เฮ็ดละโงกเขาได้เฮ็ดอันนี้
เฮ็ดอีหยังก่อน
อันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดหนางัว
เฮ็ดหนังงัว
เออ
โอ้เอาหาไปหาไป
หน่อยนึง
เฮ็ดละโงกข่อยก็บ่บอกเจ้าแล้ว
เนี่ย เดี๋ยวก็เห็นเฮ็ดละโงกแล้ว
มาถ่ายคลิปได้หามเอาเฮ็ดน้ำข่อยที่ว่าจังซี่แม่นบ่นุ่น
ไอ้อันเจ้านั่นนั่นรอบที่สองเพิ่นเนี่ยนะ
เจ้าเห็นเพิ่นได้เฮ็ดละโงกไป
ในเราเฮ็ดเพิ่นเอาทุกเฮ็ดนะเฮ็ดพอก็มีเพิ่นมาไต่ไหมยามคืนไหม กลางคืนเพิ่นพากันมาไต่3-4คนเพิ่น
เจ้าบ่เห็นนั่น
ขายไปแล้วเพิ่นว่า รอบหนึง
เจ้าบ่เห็นตอนเก็บเจ้าก็ถ่ายอยู่ในกระตาเพิ่นก็ได้
แม่นในไทยตอน กระตานั่นท้ายแล้วอยากเห็นแบบธรรมชาตินะ กำลังจิกอันนั้นนะ โคกมันกว้างเด้อครับผมพี่น้อง คนมีอยู่แต่ว่าครับบ่ได้อยู่ไกลกันคนหนึ่งก็อยู่พูนนะครับผม ไกลๆพุ่นครับผมมาเฮียงมาห่างกันพูนกลุ่มหนึ่งครับผม อยู่ไกลๆพุ่นครับ โคกกว้าง น้ำพอยาย สองยายเพิ่นหมานบ่ยาย
ยายหาเห็ดหัวฝ่าย
หาเห็ดพอฝ่าย
เห็ดละโงกบ่เห็นน้ำหมูหลาย
เขาเจ้าไต่ไปเบิดแล้ว
นั่นน่ะ
ฮะ
ถ่ายรูปเอาผู้เฒ่าไปขาย
<laughs> อ๋อเป็นตะขายได้อยู่บ่นี่
สวยได้อยู่
<laughs> ตารางสวยได้ เฮ็ดพอฝ่ายก็เอาติ
เอาแล้วมันบ่มีแนวออก
มันบ่มีแนวเอาเนาะ
ก็หาไปสั่นแล้ว
โอ้ยเฮ็ดน่ะงูบ่ทันเพิ่นบอกอีแม่เอ๋ย
โอ้ยบ่
เพิ่นมาไต่เอาตัว
แม่นๆเขาไต่
เขาเจ้า
น้ำเขามาฮอดได้ผู้ละจักในบ่
นั่นไหน เตี้ย
แต่อยากหัวหาย
กำลังมาฮอดเตี้ยเฮ็ดพอฝ่าย
เดี๋ยวลูก
เอา
บ่ทันได้ได้ดอก
มันเหี่ยแล้วมันเหี่ยแล้วโอ้ เฮ็ดพอฝ่ายมันสิแนม มันสิแนมเห็นง่ายเนาะ
มันบ่มีแนวหาแม่
เอาหาไปหาไป
ถ้าเทียมพ่อเฮ็ดละโงก
มันหามันเหลือเขาเจ้า
บ่แม่
โอ้ย
เขาไป
เต็มตาเต็มมองจักว่ามาเอายามใดจักว่ามาตอนใด
เพิ่นพากันมาไต่ก็มีเด้
ก็สิ
ยามกลางคืน เกิดกลุ่มหนึ่งลงไปพุ่นนะครับ
ใต้
ยางมาอีกพออีกกลุ่มหนึ่งครับ
บ่ได้รู้จักเพิ่นมาแต่ไส เขาเจ้ารู้กัน เขาเจ้าเลยขอซื้อกัน
แม่ก็ตัดแต่แม่
เขาเจ้า
คือสิคักแท้ ส้มแน่ครับ เต็มกระตาได้ติ
เออ แม่นอยู่ แล้วลงคลิป
ป๊าดติโทเบิ่งเอาเด้อครับ ผู้หมาน
ให้เราลงแน่ค่ะ
ผู้หมานก็เต็มกระตาเลย โอ้ ดอกบักใหญ่ๆ นี่แม่ นั่นพอแล้ว พอแล้วติ บ่
พอแล้วจ้า
เห็ดไอ้ โอ้ย อันอิหยังก็อีง่อมอีหลอก ย่าไปหามาแต่ไส ฮะ คักแท้ ป๊าดติโท ผู้หมานเด้อครับผม ผู้ใดก็ได้จนเต็มกระตา หมานไผหมานมันอีหลีตัวนี้ <laughs> หมานไผหมานมัน เห็ดอยู่ในโคกครับผม นี่ถือว่าเซียนนี่นี่ โอ้
อยู่นั่นน่ะเพิ่นรอ เขารอเอาอยู่นั่นน่ะ
ย่างไปพ้อหมู่มันติ โอ้ ห่วย ฟ้อนซะก่อนจังเก็บ <laughs> คันไปพ้อจังซั่น โอ้ ผู้หมานกับหมานเลยจนเต็มกระตา โคกใหญ่ๆ เด้อครับผมพี่น้อง ผุ่นเข้าไปทางในผุ่นก็มีครับ ผู้กลับแล้วก็มีครับผม ผุ่นมาแต่ทางใน
สองดอก
เอาขวดนมไม้ไปติ
เออ ก็เอา
โอ้ ไข่มันนั่นบ่
เออ โคโลอยู่สองไข่ หม่องเก่า โอ้ มื้อวานนั่นล่ะ
หม่องเก่าเลย
มื้อวานได้
มันก็ใหญ่ไวอยู่เด้เนาะ
เนาะ มื้อเดียวนึง
มื้อเดียว คันฝนตกไงครับ มันคือเอาคักแต่ยามมื้อคืน เพราะว่าเอาเห็ดคักๆ เด้ ผู้ใดก็ได้ ได้เป็นกระตาพุ่นน่ะ
แม่น อายุได้เป็นกระตาเอา
เฮ็ดจั่งใดน่ะ สิไปทางใดบัดนี้
สิลงไปทางล่างหม่องเขาเจ้าขึ้นมา
เขาเจ้าขึ้นมาผู้บ่ได้ก็มี มันคนหลายว่าซั่น
หลาย
เข้าโคกหาเห็ดบ่ได้เห็ดครับผมพี่น้อง ผู้ใดก็ได้ ผู้หมานก็หมานครับ บ่ได้เห็ด ลงสอนเท่านั้นตัว <laughs> พามาเบิ่งพี่น้องเพิ่นสอนฮวกครับ สอนฮวก สอนแมงนางงำ สอนฮวก สอนแมงนางงำครับผม นี่ทางออก ทางออกโคกครับผม ออกมา หาเห็ด ผู้ใดก็ได้ ได้หลายๆ ครับผมพี่น้อง แต่ว่าผมบ่ได้ หาสอนฮวกครับ แถวนี้แต่เก่าเห็ดก็ออกคือกันเด้ครับผมพี่น้อง ปีที่แล้วผมมาเอาอยู่นี่ เห็ดระโงกเหลืองมันจะออกอยู่ใต้ๆ นี่ครับผม คนเขาเจ้าย่างกาย เจ้าย่างกายขึ้นไปเทิงหมด ผมมาหาที่นี่ แถวนี้ปีที่แล้วพอได้อยู่ครับผม ผมพี่น้องเพิ่นสอนฮวกครับ สอนฮวก สอนฮวก สอนแมงนางงำครับผม ติดตามชมครับ นี่ครับผมมาเบิ่งวิถี วิถี เอ้ย เธอได้ออกยูทูบนี่ ต้องยิ้มตัว ต้องยิ้มตัว โอ้
จ้า
ป๊าด ที่โทษ ฮวกอีหยังนี่
ฮวกน้อยนี่จ้ะ ฮวกอีหยัง ฮวกเขียดปลาแกะ
จนได้เครื่องอันนี้แล้ว
ฮวกเขียดปลาแกะ
มีแมงดาน้อย แมง
นางงำ
แมงนางงำ แมงตะเตา แมงเหนียวเนาะ อีหยังก่อนนะ แมงของแขน ลูกมัน ป๊าดติโท ได้บ่น้อยเด้นี่ มัน 2-3 โลเด้นี่ 2-3 โลเด้นี่
มันสิลงล่างละ
ใส่ มันฮ้อน มันก็ลงไปพุ้นติ
มันฮ้อน มันก็สิลงไปกลางพุ้นละ น้ำเย็น
เจ้าต้องเอาเชือกผูกใส่หูหมอ แล้วก็ผูกใส่แอว วันนี้เฮาย่างไปไสก็ย่างนำก้น
อันนี้บ่ได้ผูก เที่ยวมาเอา
โอ้ ได้บ่น้อยเด้อครับผม สอนคู่มื้อบ่นี่
หัวกะมาแม่จ้ะ
หัวกะมา มื้อหนึ่งผมมาแต่ถ่ายคลิปอันนั้น ผมไปเห็นฮอดปากทางโนนสัง เห็นเพิ่นถือบิงมาทางพี้แล้ว
จ้ะ
โอ้ย โทรศัพท์ผมหมดเต็ม ไปถ่ายจนเต็ม เสียดายอยู่มื้อนั้น ประมาณ 3 โมง 4 โมง เขาเจ้าพากันมาฮ้อนๆ ซะละ ได้บ่น้อยเด้อครับนี่ ตักเอาจั่งซี้ติ
แม่นจ้ะ
ส่วนเอา ส่วนเอา โอ้ คันเฮาเอาพะแยงมาลากเอาเฮ็ดจั่งใด
แยงมันก็ต้องสองคนลาก มันก็
ผู้เดียวก็เฮ็ดได้
ผู้เดียวมันก็สิยากเนาะ
แม่อยู่นั่นละ โอ้ ตักเอาจั่งซี้เลย แสดงว่าอยู่ทางใต้นี่
ก็ได้เทื่อละเครื่องถ้วยน้อยพุ้นแหล้ว
แม่นบ่
แม่น
โอ้ แสดงว่าเฮาเหยียบอยู่นี่สิมี โอ้ แม่นเฮาเหยียบมันน่ะบ่
สิอยู่เป็นหมู่เป็นหมู่เด้
แม่นบ่
อันนี้คนอัดกวนมันแตกแล้ว
นี่เด้อครับผม พี่น้องเคยเห็นบ่ นี่วิถีชีวิตหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาครับผม เขียดฮวก เขียดฮวก บ่ฮู้จักว่าฮวกอีหยังนี่ โอ้ เอาไปหมก หมกโหใส่กันเลย แมงหนังง่ำ แมงกองแขน แมงเหนียว แมงสีเสียดว่ะ โอ้ แซ่บเด้อ
แซ่บเลยฮวกบ้านเฮา
แม่น แซ่บสุดๆ เลย สุดๆ เลย โอ้ ยายบางหันก็ได้ประมาณนี้ล่ะ 3 โลอยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นหันได้แต่แมงอัน แมงหยังล่ะ ลืมไปแล้ว แมงอ่อนๆ อีหยังก็
แมงอ่อนซ้อย
แมงอ่อนซ้อย แมงอ่อนซ้อย <laughs> มันคือม้าน้ำนี่ครับผมพี่น้อง แต่ว่าโตมันใส
ๆ โตใสๆ หางแดงๆ
แม่น หางแดงๆ โตใสๆ แซ่บกว่าแม่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ มันสิอยู่เลิกๆ เด้อครับผมพี่น้อง
แม่น แมงอันนั้น
แมงอ่อนซ้อยเพิ่นสิอยู่ทางนอกพุ่น
เมื่อก่อนยังกินก็ได้แต่ฮวกน้อย เขาเจ้า
โอ้ย อ่าวกว้างอยู่เด้อครับ หนองนี่ หน้าแล้งกะเพิ่นกะสิบก ปีนี้น้ำหลายแหน่จักหน่อย
หน้าแล้งก็ได้กินกุ้งเด้อบัดนี้
กุ้งบ่ เพิ่นมาแต่ไสหือกุ้งฮะ
กุ้งหลายเด้อจ้ะหนองนี่
แม่นบ่
แม่น เขากันมาสอน
โอ้ กุ้งก็มี มันขึ้นมานำน้ำเนาะ หนองอยู่โคกครับผม โคกสนาม อยู่ใต้โคกสนามบิน ตอนนี้อยู่ข้างในนี่ก็มีหลายหนองอยู่ ปีนี้มาน้ำหลาย
หลายคัก อยู่ภูเก่าแฮงหลายคัก
ทางใดก็
ภูเก่าข้างใน
ภูเก่าติ
แม่น ฟากของเขาคือยิงปืนนะ
โอ้ อยู่ฝั่งทางพุ้นบ่ โอ้ย เขาเอิ้นว่าภูเก่าติ
ภูเก่ามันเขายิงปืน
ผมบ่เคยไป ตัวนี้ก็หลายๆ เพิ่นนี่ชื่อหยังก่อน
จิโก้ค่ะ
เพิ่นจิโก้ จิโก้ล่ะคือบ่ยิ้ม เล่นน้ำ เล่นน้ำจนตาแดงครับ เด็กน้อยเล่นน้ำตาแดง <laughs> เล่นน้ำจนตาแดงขึ้นได้แม่ <laughs> นะ พุ่น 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 เพิ่นสิหา <laughs> บ่ธรรมดาเด้อ มุดเลย มุด มุด เอ้า มันมุดน้ำอีหลีเด้เนาะ
มักเล่นน้ำ
โอ้ย ตาแดงนั่นน่ะนะ <laughs> ซ้ำเด็กน้อยแล้วครับ
คนหมวยสิบ่อยากเหี่ยมัน
มันติ โอ้ย มันเถียงหยังเหรอนี่ อิหยังเหรอ เป็นอันนี้ติ เขาเจ้าใส่เบ็ดบ่หรือหยัง เขาเจ้าเฮ็ดเป็นหม่องเป็นหม่องไปนี่ ปลาก็สิมีเนาะ มีแท้ๆ ละปลานี่ สอนฮวก สอนแมงนางงำ สอน เอาทุกอย่าง แต่มันถืกเนาะ แมงดาเคยได้บ่ มีบ่แมงดา อุ๊ย
นี่มันน้ำหัวก็มา
แมงดาแต่เก่ามันสิขึ้นไข่เนาะ มันสิขึ้นไข่ เฮาสิแนมเห็นไข่ มันสิเอาง่ายๆ เด้ แมงดา หนองกลางโคกเป็นตามีอยู่ หนองกลางโคก กลางโคก ยามนั้นนกเป็ดมาลงตัว มาหากินฮวกกินนี่
ดำพุดดำพุดที่นี่
เนี่ย โอ้ ตื้นๆ ก็มีตัวนี้
มันคนบ่กวน
โอ้ แต่ละบาทเด้อนี่ เฮามาเลียขี้เหงื่อออก
แม่นจ้ะ
บัดนี้เฮาก็เทเอาเลย
จ้ะ
เอาไปขายบ่นี่
บ่จ้ะ ไปกิน
กินอย่างเดียว
แม่น
หาอยู่หากินดีตัวนี้ ไปขายก็โลหนึ่งก็บ่แม่นสิเป็นพันพุ้นติ
ไปขายก็ได้ขายดีอยู่แล้ว แต่ว่า
<laughs> ของเสียก็บ่อยากขายเนาะ หาอยู่หากิน
ใส่ตู้เย็นไว้เถอะ
แม่น หาสะสมไว้ เฮายามเฮาก็ไปเฮ็ดงานเนาะ หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มีเสบียง โอ้ นี่มันขึ้นนี่แม่นบ่นี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแม่นหยัง
แม่นจ้ะ
นี่ นี่เห็นบ่ โอ้ เป็นฝูงเลยเนี่ย
ทางนี้คนบ่ทันได้กวนมัน
มา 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 โอ้ เป็นฝูงเลย นี่ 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 แม่นคักๆ นี่ นั่น นั่น เห็นหัวโต โอ้ย มันเด้อบาดนี้เด้อครับผมพี่น้อง เป็นจังได๋ ได้บ่ โธ่
มันบ่หลายปานใด
มันขึ้นมาหายใจเนาะ
มันไว
คือบ่แข่งแบบ เขาแข่งหยัง แข่งกุ้งแหม สวนไปสวนมา สวนไปสวนมา
เหี่ยนะจ๊ะ
มันเหี่ยติ
ทีละเหี่ยมันหลาย
โอ้
เราต้องคอยอันนี้เอา
มันบ่คือกุ้งเนาะ อันนั้นเวลาเฮาสอนขึ้นมา เฮาหยิบเอาตัวกุ้ง อันนี้เฮาคอยตักเอา บ่ให้มันมีขี้เหงื่อ
บ่ให้มันตูขี้ดินเด้
บ่ให้มันถึงดิน โอ้ เวลาน่ะเพิ่นก็พากันฟูอยู่เนาะ
นี่เด้
บัดได้เนาะ บัดถืกก็ถืกคักเด้อครับผมพี่น้อง โอ้ย มันก็เป็นตามันตัวแนวนี่ สอนบาทหนึ่งบาทหนึ่งได้ซ้ำนี่
ก็เรียกทีละเหี่ยออก อันนี้ก็
จังเลย หมานอยู่เด้อครับผม หมาน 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 ไปหาเห็ดบ่ได้ มาหาสอนนี่แหละครับผม แผนสอง แผนสอง ได้กินแน่นอนครับผม เข้ามาในโคกนี่ โอ้เตียว มาหาเห็ด เอาหวิงมานำ เอาหวิงมาพร้อม
บ่ได้หนึ่ง
บ่ได้หนึ่งก็ได้หนึ่งครับผม โอเคครับผมพี่น้อง ขอยุติการนำเสนอเพียงแค่นี้เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ